สวัสดีค่ะ ตามต่อกันนะคะ อันนี้เม็ดนี้กดไปได้ เห็นไหมเม็ดมันสวยมากนะคะ รากมันลึกมาก น้องบอกว่าหนูเป็นสิวแบบนี้มานานมากเลยค่ะพี่กุ้ง มันไม่หายสักทีนะคะ มันไม่หายลูก เพราะว่าการที่เราเป็นสิวอุดตันนะลูกนะ หนูจะไปวิ่งหาครีมนะคะ เขาบอกว่าทาแล้วมันหาย มันไม่หายลูก เพราะว่าถ้ามันเป็นฝังขนาดนี้นะลูกนะ เชื่อพี่กุ้งเถอะนะคะ หนูมากดออกนะคะ หนูยอมเจ็บนิดนึงนะลูกนะ พี่ไม่ได้บอกว่าไม่เจ็บ เจ็บไหมลูก แต่ว่าเจ็บแล้วเห็นหัวคุ้มไหม
คุ้มค่ะ
คุ้มเห็นไหมลูกค้าบอกว่าคุ้มนะลูกนะ อันนี้คือเรื่องจริงค่ะลูก แต่ถ้าเราไม่เอาออกนะลูกนะ หนูก็จะปล่อย มันก็จะเกาะกินเนื้อผิวไปเรื่อยๆนะคะ ที่ลูกค้าชอบบอกว่ากดแล้วมันจะเป็นหลุมลูก กดไม่เป็นหลุมนะลูกนะ แต่ถ้าหนูปล่อยไว้นานๆเนี่ย เหมือนน้องเนี่ยปล่อยไว้นานๆนะคะ เนื้อผิวอะค่ะลูก แบคทีเรียจากสิวอะมันจะเกาะกินเนื้อ พุ่งเลย มันจะเกาะกินเนื้อสิวไปเนื้อผิวไปเรื่อยๆนะคะ พอมันเกาะกินไปเรื่อยๆอะลูก มันจะกลายเป็นหลุมนะคะ การที่เป็นหลุมสิวไม่ได้อยู่ที่การกดนะลูก แต่มันอยู่ที่ลูกค้า อย่างไงหน้าที่หนึ่งลูก ลูกค้าทิ้งสิวลูก ไว้ใต้ผิวนานเกินไป นี่ลูกเห็นไหม เนี่ยแบบเนี้ยของน้องเป็นนะลูกนะ เป็นหลุม แต่ถามว่าดูแลได้ไหม ดูแลได้ลูก แต่ใช้เวลานิดหน่อยนะคะ หนูเงยหน้าสูงๆให้พี่หน่อยลูก ขอบคุณค่ะ เจ็บนิดนึงนะลูกนะ น้องผู้หญิงลูกสิวของเขาเหมือนที่พี่กุ้งบอกค่ะลูก ทุกครั้งนะคะ พี่กุ้งจะย้ำว่าถ้าเป็นสิวของน้องผู้หญิงหัวจะไม่ค่อยสวย เพราะว่าหัวของเขาจะเล็ก แต่เล็กไม่พอค่ะลูก รากจะลึกนะคะ พวกสิวอุดตันเนี้ยจะมีรากนะลูกนะ รากจะลึกต้องทำการกดจริงๆค่ะลูก ถ้าไม่กดก็คือไม่หาย หนูเม้มปากหน่อยลูก นี่นะลูกนะ โอเคค่ะ นี่คือสิวที่พี่กุ้งทำการกดออกได้นะคะ พี่กุ้งไม่ลืมนะคะ หลังจากที่เราทำการกดสิวเสร็จแล้วเราจะเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ เอาสิวออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาดผิวด้วยน้ำตบผักนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาร์กลดเชื้อสิว ของน้องนะคะ เราจะมาร์กลดเชื้อสิวด้วยตัวยางลบนะคะ เพราะตัวยางลบจะช่วยป้องกันผิวของเขาไม่ให้เป็นแผลเป็น และไม่ทิ้งรอยดำจากสิวนะคะ เราจะมาร์กลดรอยแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจล ตัวนี้เป็นว่านหางจระเข้นะคะ ลดการแดงแห้งลอกของผิวบำรุงผิวทำให้ผิวที่เป็นสิวนะคะลูกไม่แห้งแล้วก็ลอกนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นตัวสร้างผิวนะคะ ล้างสารพิษสารเคมี ลดการแดงของผิวการอักเสบของผิวนะคะ สร้างผิวของลูกค้าให้แข็งแรงนะคะ ผิวที่เป็นสิวนะคะ ต้องแข็งแรง ถ้าผิวแข็งแรงเวลามาทำการกดจะไม่ทิ้งรอยดำและลดการอักเสบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ